ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite Lite กับผมไอเดียดารันพบครับ เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ผมเคยพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคม ในพื้นที่แยกบางกะปิต่อเนื่องแยกลำสาลีหลายโครงการ ที่เกิดจากการบูรณาการร่วมกันของหลายหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชน ดังนั้นหลังจากผ่านมาครึ่งปี ในวันนี้เราก็จะกลับมาติดตามความคืบหน้า ว่าตอนนี้แต่ละโครงการเขาได้ก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว และจะเปลี่ยนไปจากที่เรามากันคราวก่อนแค่ไหนนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าเนื่องจากพื้นที่โครงการที่เราจะไปเดินสำรวจกันในวันนี้ มีความยาวรวมกันถึงประมาณ สอง กิโลเมตร และมีรายละเอียดที่น่าสนใจหลายจุด ดังนั้นในการ on-site ครั้งนี้เราก็เลยแบ่งออกเป็น สอง ตอนต่อเนื่องกันครับ โดยในวันนี้เราจะมาเริ่มเดินสำรวจจากแยกลำสาลีตรงนี้ มุ่งหน้าตามแนวถนนศรีนครินทร์ไปสู่แยกบางกะปิ ซึ่งในบริเวณรอบๆนี้ก็มีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ถึง สาม โครงการด้วยกัน ได้แก่โครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลือง ตามมาด้วยสะพานข้ามแยกบางกะปิ แล้วก็เครือข่ายสกายวอล์คพร้อมสวนยกระดับ แต่ละโครงการจะมีแนวเส้นทางอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง เรามาดูจากกราฟิกแผนที่ตรงนี้กันครับ โครงการหลักในพื้นที่นี้ก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่วิ่งมาตามถนนลาดพร้าว แล้วเลี้ยวขวาที่สามแยกบางกะปิ ไปตัดกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่แยกลำสาลี โดยมีสถานีลำสาลีเป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าทั้งสองสาย รวมทั้งรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลที่เป็นโครงการในอนาคตครับ ที่ซ้อนทับกันอยู่ตรงนี้คือโครงการพัฒนาปรับปรุงสะพานรถยนต์ข้ามแยกบางกะปิ ที่ซ้อนอยู่ใต้ทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากตรงหน้าห้างแมคโคร ข้ามสามแยกบางกะปิ ข้ามสี่แยกบางกะปิ ไปสิ้นสุดปลายทางตรงหน้าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า มีความยาวรวมประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร และที่ชั้นล่างสุดใต้สะพานข้ามแยกอีกทีหนึ่งก็คือทางเดินลอยฟ้าหรือ Skywalk ที่เป็นโครงการของกทม เชื่อมต่อจากสถานีบางกะปิของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ยาวไปถึงสามแยก โดยจากทางแยกจะมีด้านหนึ่งตรงไปสุดที่ใกล้นิด้า และอีกด้านหนึ่งคร่อมเหนือถนนศรีนครินทร์ไปเชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าที่แยกลำสาลี แถวๆตรงที่เราอยู่กันตอนนี้ครับ สำหรับสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสองสาย คือสายสีเหลืองและสายสีส้ม ที่สถานีลำสาลีนั้น ทาง BangkokOnSite ของเราก็เคยได้นำเสนอภาพและข้อมูลบริเวณนั้นกันไปแล้ว ซึ่งคุณผู้ชมสามารถชมรายละเอียดของสถานีเชื่อมต่อที่จุดนี้ได้ โดยผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นกันไปในภาพกราฟิกเมื่อกี้นี้ คือตรงเกาะกลางถนนใต้ทางรถไฟฟ้าบริเวณนี้เนี่ยจะมีโครงการหลักเป็น Skywalk หรือทางเดินลอยฟ้าเชื่อมต่อตลอดแนว ซึ่งโครงการนี้ก็เกิดจากความร่วมมือระหว่างกทม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าแล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่ย่านบางกะปิ มีความยาวรวม หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แต่ที่โดดเด่นก็คือ Skywalk แห่งนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่แนวทางเดินเรียบๆเหมือนที่อื่นที่เราคุ้นเคยกันแต่ตามแผนเขาจะมีการตกแต่งด้วยต้นไม้ให้เกิดบรรยากาศเป็นสวนลอยฟ้า พร้อมไฮไลท์สำคัญเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Sky Hall ซึ่งจะเป็นลานยกระดับ มีที่นั่ง มีต้นไม้สำหรับพักผ่อนหรือทำกิจกรรมต่างๆ แทรกอยู่ระหว่างทางถึง สาม จุดด้วยกัน โดยจุดแรกจะอยู่เหนือสามแยกบางกะปิ ตรงจุดตัดระหว่างถนนศรีนครินทร์กับถนนลาดพร้าว จุดที่สองอยู่เหนือสี่แยกบางกะปิใกล้กับนิด้า และจุดที่สามจะอยู่เหนือสะพานข้ามคลองแสนแสบ ซึ่งเป็นจุดที่เรากำลังจะเดินผ่านเป็นแห่งแรกข้างหน้าตรงนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานข้ามคลองแสนแสบแล้วนะครับ ซึ่งสภาพทางเท้าและทางเดินริมสะพานนี่ก็ดูไม่ต่างไปจากที่เรามากันคราวก่อนเท่าไหร่ คือพอใช้งานได้ไม่ได้ดูแย่ แต่สามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างทางลาดสำหรับคนใช้วีลแชร์ หรือคนสูงอายุที่ก้าวขึ้นลงบันไดชันๆไม่ถนัด ซึ่งเราจะมาคิดเอาเองไม่ได้ว่าคนเหล่านั้นเขาคงไม่มาเดินในที่แบบนี้หรอก เพราะจริงๆแล้วทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงทุกที่ที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมนะครับ และตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับที่จะมีการก่อสร้างลานพักผ่อนยกระดับ Sky Hall คร่อมอยู่เหนือถนนใต้ทางรถไฟฟ้า ซึ่งก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่ก่อสร้างกันมาตั้งแต่ตอนที่เรามาครั้งแรกเมื่อครึ่งปีก่อนแล้ว แต่จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีโครงสร้างอะไรที่ชัดเจนปรากฏให้เห็นเท่าไหร่นะครับ สำหรับลาน Sky Hall ที่ว่าก็จะมีหน้าตาออกมาตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูอยู่นี่เลยครับ โดยเขาก็ออกแบบให้เป็นลานกลมๆ คั่นอยู่กลางทางเดินยกระดับช่วงที่ผ่านเหนือคลองแสนแสบพอดีโดยตรงกลางลานก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งไม่มีหลังคา เพื่อให้แสงส่องลงมาที่ลานได้ แต่จะมีการทำแนวหลังคาไว้รอบๆ ซึ่งดูจากแบบแล้วเหมือนว่าจะกว้างอยู่พอสมควร ดังนั้นถนนข้างใต้ก็อาจจะมืดๆไปบ้าง แต่ก็ช่วยได้ด้วยการติดไฟแสงสว่างเพิ่มเอานะครับ นอกจากเป็นจุดพักกลางทางแล้วที่ลานแห่งนี้ก็จะมีบันไดขึ้นลง เชื่อมกับแนวทางเดินเลียบคลองแสนแสบทั้งสองฝั่งคลองเลยด้วย แต่ดูจากแบบจำลองเดียวเท่าที่เคยมีการเผยแพร่ออกมาอันนี้ เหมือนว่าจะมีแค่บันไดธรรมดาไม่ได้เป็นบันไดเลื่อน แล้วก็ไม่ได้มีลิฟต์ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าสร้างออกมาตามนี้โดยไม่ได้มีการปรับเพิ่มอะไรไปจากแบบ ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็น Universal Design หรือว่าการออกแบบที่เข้าถึงผู้ใช้งานทุกกลุ่มเท่าไหร่ ซึ่งสุดท้ายของจริงจะออกมาเป็นยังไงก็คงต้องดูกันต่อไปครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราข้ามสะพานลอยตัวนี้ไปทางฝั่งขวามือ เพื่อเลี้ยวไปดูความคืบหน้าการก่อสร้างทางฝั่งสี่แยกบางกะปิ ทั้งงานปรับปรุงสะพานรถยนต์ข้ามแยก แล้วก็งานก่อสร้างสกายวอล์คฝั่งที่มุ่งหน้าไปนิด้ากัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมมากๆเลยนะครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ จากมุมนี้เราก็จะเห็นทางรถไฟฟ้าอยู่ด้านบนของเรา ซึ่งที่พาดข้ามตรงจุดนี้จะเป็นชิ้นส่วนคานทางวิ่งเหล็กของโมโนเรล ที่ตีโค้งผ่านหัวมุมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ข้ามสามแยกบางกะปิเข้าสู่ถนนลาดพร้าวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่แนวทางรถไฟฟ้าดูสูงอลังการมากเลย ซึ่งที่เหนือสามแยกตรงจุดนี้ก็จะมีลานสกายฮอลล์อยู่อีกจุดหนึ่งด้วยครับ มองย้อนกลับไปทางสะพานข้ามคลองแสนแสบ จะเห็นว่าที่เกาะกลางมีการก่อสร้างเสารองรับโครงสร้างสกายวอล์กส่วนของสวนลอยฟ้าไว้แล้ว ดังนั้นคิดว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เราก็น่าจะได้เห็นโครงสร้างหลักๆ อย่างเสาและคานเหล็กของทั้งสกายวอล์กและสกายฮอลล์โผล่ขึ้นมาตลอดแนวกันแล้วนะครับ ถึงตอนนั้น BangkokOnSite ก็จะพาทุกคนกลับมาชมภาพอัปเดตกันอีกครั้งแน่นอนครับ เห็นตรงจุดนี้แล้วก็ต้องบอกว่าสายสื่อสารแถวนี้ยังมีความรกระเกะระกะยุ่งเหยิงมากเลยนะครับ ซึ่งสำหรับโครงการรื้อย้ายและเปลี่ยนสายไฟสายสื่อสารไปเป็นสายใต้ดิน ที่ทางการไฟฟ้านครหลวงได้มีการทำสัญญาก่อสร้างร่วมกันกับบริษัทซีโนไทย Engineering and Construction ให้ดำเนินการก่อสร้างท่อร้อยสายใต้ดิน ไปตามแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตลอดทั้งเส้นทาง รวมประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีจุดไหนในแนวเส้นทางที่แล้วเสร็จ และมีการรื้อถอนสายเก่าให้เห็นกันเลยยังไงทาง BangkokOnSite จะประสานติดตามกับทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อยืนยันสถานะความคืบหน้าของโครงการ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าที่เหนือสามแยกบางกะปิตรงนี้ ก็จะมีลานกิจกรรมลอยฟ้าอยู่อีกลานหนึ่งด้วย ซึ่งจะมีหน้าตาประมาณนี้ ก็เป็นลานกว้างๆบนคานเหล็ก ตรงจุดที่เป็นทางแยกของ Skywalk นะครับ อาจจะไม่ได้ดูหรูหรามีสีสันอะไรถ้าเทียบกับตรงจุดแรกเหนือคลองแสนแสบ แต่ก็น่าสนใจว่าพอสร้างจริงแล้วจะออกมาเป็นยังไงครับ หันมาทางด้านนี้ก็จะเป็นแนวสะพานรถยนต์ข้ามแยกบางกะปิที่กำลังก่อสร้าง ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็มีขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับฝั่งละ สอง ช่อง เป็นสะพานลอยเก่าแก่ที่มีมานานหลายสิบปีแล้ว แต่พอมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตัดผ่านแยกบางกะปิ บวกกับโครงการ Skywalk ทำให้ต้องมีการปิดปรับปรุงครั้งใหญ่มานานหลายปีเลยนะครับ ซึ่งสะพานทางช่วงนี้แม้ว่าจะไม่ได้มีการรื้อประกอบใหม่ทั้งหมดเหมือนกับช่วงหน้าเดอะมอลล์บางกะปิที่ต้องปรับแบบไปใช้โครงสร้างร่วมกันกับเสารถไฟฟ้าแต่เขาก็มีการปรับความสูงของสะพานโดยเสริมเสาให้สูงขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้สามารถก่อสร้างทางเดินสกายวอล์คข้างใต้ได้เพราะความสูงสะพานเดิมนั้นเตี้ยเกินไปนั่นเองครับ เจ้ากรอบโครงเหล็กคล้ายนั่งร้านสีเหลืองๆที่ล้อมรอบเสาสะพานอยู่นั่นก็คือโครงสร้างค้ำยันชั่วคราวที่ใช้ตอนตัดเสาสะพานเดิมเพื่อเสริมส่วนสูงนั่นเองซึ่งหลังจากที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเขาก็จะรื้อโครงชั่วคราวตรงนี้ออกไปนะครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า Skywalk ใหม่ที่กำลังจะสร้างนี้มันมีความสำคัญแค่ไหนจำเป็นยังไงแล้วจะคุ้มค่ากับการมีโครงสร้างอะไรมาบดบังทัศนียภาพแถวนี้เพิ่มอีกไหมก็อยากให้ทุกคนลองดูจากสภาพทางเท้าระดับพื้นดินในปัจจุบันที่ผมกำลังเดินอยู่นี้ก็แล้วกันครับ คืออย่างที่เห็นว่าทางเท้าบริเวณนี้เนี่ยก็ถือว่าเดินได้ลำบากมากทั้งมีความแคบมีขั้นบันไดต่างระดับแล้วก็มีสิ่งกีดขวางเยอะตลอดแนวอย่างบันไดขึ้นลงสะพานลอยตรงนี้ก็คือขวางแบบแทบไม่เหลือทางให้เดินผ่านได้เลยยิ่งสำหรับคนที่ใช้วีลแชร์ก็คือไม่สามารถผ่านได้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ถ้าจำเป็นจริงๆก็คือต้องลงไปบนถนนอย่างเดียว ซึ่งก็เป็นการเสี่ยงอันตรายอย่างไม่สมควรเป็นที่สุด เพราะเหตุนั้นการสร้างสกายวอล์กก็เลยกลายเป็นทางออกที่ง่ายที่สุด รวดเร็วที่สุดที่ทำได้ ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ แต่การจะแก้ต้นเหตุอย่างการรื้อสิ่งกีดขวางและขยายทางเท้าทั้งหมดก็ถือว่าไม่ง่าย อาจจะทำได้ในสักวันหนึ่ง ซึ่งผมก็หวังจริงๆว่าอยากให้ทำ แต่อย่างน้อยตอนนี้การมีสกายวอล์กไปก่อนก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละนะครับ และตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณสี่แยกบางกะปิ ซึ่งเป็นจุดบรรจบของถนนสี่สาย คือถนนลาดพร้าว ถนนเสรีไทย ถนนนวมินทร์ แล้วก็ถนนพ่วงสิริ ซึ่งอีกไฮไลท์สำคัญของโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางเดินสกายวอล์กที่ผมตั้งใจพามาดู ก็คือสิ่งที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับ และนี่ก็คือสวนลอยฟ้าสกายฮอลล์จุดแรกที่เขาได้ก่อสร้างไปจนเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดในบรรดาสามจุดที่เราเดินผ่านกันมาทั้งหมดเลย ซึ่งสกายฮอลล์จุดนี้จะมีลักษณะแบบเดียวกันกับอันที่อยู่เหนือสามแยกบางกะปิ คือเป็นลานเรียบๆที่อยู่บนโครงสร้างเหล็กรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และมีขอบเป็นส่วนโค้งยื่นออกมารอบๆเพื่อเป็นลูกเล่น ให้ตัวลานดูมีความพลิ้วไหวไม่แข็งทื่อ โดยข้างบนก็จะมีการจัดเป็นพื้นที่สีเขียว มีต้นไม้ มีที่นั่งพักผ่อน กับพื้นที่ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดก็คือทิวทัศน์บนลานที่ดูเหมือนจะอยู่ใกล้กับสะพานรถยนต์ข้างบนมากๆ จะดูเป็นยังไง จะทึบอึดอัดไหม หรือว่าเขาจะมีการตกแต่งยังไงให้ดูโปร่งโล่งเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งก็คงต้องรอจนกว่าทั้งโครงการจะเสร็จและเปิดใช้งานกันนู่นเลยนะครับ อย่างไรก็ตามตามกำหนดการแล้วโครงการนี้จริงๆจะต้องก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออีกแค่เดือนกว่าๆนับจากวันนี้ ซึ่งดูจากความคืบหน้าหน้างานแล้วคงจะเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะโครงสร้างหลายส่วนยังไม่ได้เริ่มขึ้นเสากันเลย ดังนั้นเราจะได้ใช้งาน Skywalk แห่งนี้กันเมื่อไหร่ ก็คงต้องบอกว่าณตอนนี้ยังไม่สามารถระบุวันที่ชัดเจนได้นะครับ เลยจากตรงนี้ไปทางนิด้าก็จะเป็นทางลาดของสะพานข้ามแยกตามแนวถนนเสรีไทย ที่มีตำแหน่งจุดขึ้นลงและรูปร่างไม่ต่างไปจากของเดิมก่อนปรับปรุง แต่จะมีการต่อเสาเพื่อเพิ่มความสูงเช่นเดียวกับช่วงอื่นๆ โดยช่วงที่ทางยกระดับฝั่งทางขึ้นและทางลงอยู่เหลื่อมกันตรงนี้ จะมีความซับซ้อนในการก่อสร้างมากกว่าจุดอื่น เพราะทางยกระดับฝั่งซ้ายขวาจะไม่สมมาตรกัน เขาก็เลยจำเป็นต้องรื้อทางยกระดับเดิมออกก่อนเพื่อความปลอดภัย พอต่อเสาเสร็จค่อยยกชิ้นส่วนกลับมาติดตั้งใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับทางเดิน Skywalk นั้นในช่วงนี้ก็จะขนานใต้สะพานมาตามเกาะกลางถนนตลอดแนว แล้วไปสิ้นสุดแถวหน้าคลองจันเพลส ตรงสะพานลอยคนข้ามที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านู้น ซึ่งณขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรในการก่อสร้างให้เห็นเลย เอาเป็นว่าหลังจากนี้ถ้าเริ่มมีการขึ้นเสาและตัวทางเดินที่ชัดเจน ทาง BangkokOnSite ค่อยพาคุณผู้ชมกลับมาติดตามกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ สำหรับตอนต่อไปใน part สอง เราจะกลับไปเดินชมความคืบหน้าการก่อสร้างทั้งสะพานรถยนต์และสกายวอล์กตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงจากแยกบางกะปิผ่านหน้าเดอะมอลล์ไปจนถึงสถานีบางกะปิกันบ้าง ยังไงก็รอติดตามชมกันครับ ชมกันมาจนถึงตรงนี้หากว่าใครที่มีข้อเสนอแนะ หรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับโครงการต่างๆในบริเวณนี้ รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคย และหากถูกใจรายการของเราก็ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาชมกันต่อในรายการ BangkokOnSite Lite ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ